ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THIS TOO SHALL PASS วันนี้พบกันอีกครั้งในหัวข้อ
นิ่งให้เป็น พูดให้พอดี ยิ่งวางตัวดี คนยิ่งให้เกียรติ โลกนี้เป็นของคนที่ควบคุมตัวเองได้ ในยุคที่เสียงดังมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นพลัง และคำพูดมากมายถูกใช้เพื่อกลบความไม่มั่นใจของตัวเอง คนที่นิ่งเป็นและพูดพอดี กลับยิ่งดูน่าเกรงขามกว่าทุกคน คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งคนที่พูดน้อย แต่มีจังหวะในการพูดดีๆ กลับทำให้คนรอบข้างเงียบฟังอย่างตั้งใจ คุณเคยเจอไหมคนที่ไม่โต้เถียงในทันที กลับได้รับความเคารพมากกว่าคนที่พยายามแสดงว่าตัวเองฉลาดอยู่ตลอดเวลา ในโลกที่เต็มไปด้วยความกดดัน คำดูถูกการเปรียบเทียบ และเกมจิตวิทยาจากสังคมคนที่ยืนอย่างมั่นคงได้คือคนที่รู้จักนิ่งให้เป็นและพูดให้พอดี ต่างหาก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของบุคลิก แต่มันคือจิตวิทยาแห่งการควบคุมพลังในตัวเอง คนที่วางตัวได้ดีไม่ต้องเสียงดัง แต่ก็ทำให้คนยำเกรง ไม่ต้องโอ้อวด แต่ก็ทำให้คนเชื่อถือ ไม่ต้องอธิบายมากแต่กลับเข้าไปนั่งอยู่ในใจของผู้คน บทความนี้จะพาคุณไปเข้าใจว่า การวางตัวด้วยความนิ่งและคำพูดอย่างพอดี สามารถเปลี่ยนภาพลักษณ์ของคุณ ให้ดูฉลาดน่าเกรงขามน่าเคารพ และดูมีพลังในสายตาคนอื่นได้อย่างไร ด้วยหลักจิตวิทยาที่เข้าใจง่าย และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน บทที่ 1 นิ่งให้เป็นคุมเกมโดยไม่ต้องเล่นเกม ความนิ่งคือพลังเงียบที่ทรงอิทธิพลที่สุด เมื่อใครสักคนแสดงอารมณ์โกรธดุดัน หรือพูดประชดใส่คุณสิ่งแรกที่คนส่วนใหญ่ทำคือตอบโต้อย่างฉับไว แต่คนที่รู้จักนิ่งให้เป็นจะไม่ตอบสนองในทันที เพราะเขารู้ว่าความนิ่งคือการคุมเกม โดยไม่ต้องเล่นเกมของคนอื่น คนที่ควบคุมอารมณ์ได้คือคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ การนิ่งไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการหยุดให้ตัวเองเหนือกว่าทั้งทางอารมณ์และความคิด ใครที่อยู่เหนืออารมณ์ย่อมอยู่เหนือความโกรธความกลัว และความวู่วามของคนอื่น ตัวอย่าง คนสองคนในห้องประชุม ลองนึกภาพว่าในห้องประชุมมีผู้จัดการสองคนเถียงกันเรื่องงบประมาณ คนหนึ่งเสียงดังโต้เถียงทุกคำกลัวเสียหน้า อีกคนฟังอย่างเงียบๆจนจบ และตอบแค่ประโยคเดียวด้วยเสียงมั่นคง ผลคือคนในห้องประชุมฟังคนที่สองมากกว่า ไม่ใช่เพราะเขาดังกว่า แต่เพราะเขานิ่งกว่า ความนิ่งทำให้เราดูมั่นใจโดยไม่ต้องอธิบาย มันคือภาษากายที่ทรงพลังที่สุด ยิ่งในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความนิ่งคืออาวุธที่ทำให้เราโดดเด่น และควบคุมเกมได้ทั้งหมด ความนิ่งเกราะป้องกันคำดูถูก ในชีวิตจริงคุณอาจเคยเจอคำพูดที่บั่นทอนใจเช่น เงียบแบบนี้คงไม่มีความเห็นหรอกมั้ง ไม่พูดอะไรเลยกลัวหรอ หรือแม้แต่คำพูดเสียดสีแบบเจ็บลึก สิ่งที่ควรทำไม่ใช่การรีบโต้ตอบ แต่คือการนิ่งให้ความเงียบเป็นคำตอบ เพราะการตอบโต้เท่ากับให้ค่ากับคำดูถูกเหล่านั้น คำพูดที่ไร้ค่าจะกลายเป็นพลังเมื่อเราไปตอบโต้มัน แต่หากคุณเงียบอย่างมั่นใจคำพูดเหล่านั้นจะค่อยๆเงียบไปเอง คนที่นิ่งท่ามกลางคำดูถูกจะค่อยๆทำให้คนรอบข้างเริ่มรู้สึกผิดและเคารพในใจ พวกเขาอาจจะไม่พูดออกมาตรงๆ แต่พวกเขาจะไม่กล้าดูถูกคุณซ้ำสอง เพราะคุณไม่ได้เล่นตามเกมของเขาเลย วิธีฝึกนิ่งให้เป็นใช้ได้จริง 1. หายใจเข้าลึกๆก่อนตอบทุกสถานการณ์ ยิ่งสถานการณ์ตึงเครียดยิ่งต้องหายใจแทนโต้ตอบ 2. นับ 1 5 ในใจก่อนจะพูดอะไรออกไป สร้างช่องว่างแห่งสติเพื่อป้องกันอารมณ์ล้ำหน้าเหตุผล 3. ยิ้มบางๆแทนคำตอบในบางครั้ง รอยยิ้มที่ไม่ใช่การเยาะเย้ยแต่คือการบอกว่า ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรกับคำพูดของคุณ 4. ฝึกอยู่กับตัวเองในความเงียบวันละ 5 นาที เพื่อเสริมพลังความนิ่งจากภายใน ความนิ่งที่แท้จริงต้องเริ่มจากภายในจิตใจก่อนเสมอ ผลลัพธ์ที่ชัดเจน คนรอบข้างจะเริ่มให้เกียรติโดยไม่รู้ตัว คุณจะดูฉลาดขึ้นมีพลังมากขึ้น โดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย คนจะไม่กล้าใช้คำพูดลบใส่คุณ เพราะคุณไม่ตอบสนอง คุณจะควบคุมสถานการณ์ในชีวิตได้มากขึ้นไม่หลงไปกับเกมอารมณ์ของใคร และที่สำคัญที่สุด คุณจะเคารพตัวเองมากขึ้น เพราะคุณเป็นคนควบคุมตัวเองได้ เปรียบเทียบให้เห็นภาพ เปลวไฟที่ลุกโชติช่วงดับได้ง่ายกว่าถ่านร้อนที่นิ่งเงียบ คนที่โกรธแสดงออกให้เห็นแต่คนที่นิ่งคือคนที่น่ากลัวและน่าเกรงใจมากกว่า ดังนั้นความนิ่งไม่ใช่ความเฉยชา แต่คือพลังสงบที่คนมีสติจริงๆเท่านั้นจะเข้าใจ สรุปบทที่ 1 การนิ่งให้เป็นไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการยืนอยู่เหนือสถานการณ์ คนที่นิ่งได้ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีอะไรจะพูด แต่เขาเลือกที่จะพูดในเวลาที่คำพูดมีค่าจริงๆเท่านั้น บทที่ 2 พูดให้พอดียิ่งพูดน้อยยิ่งดูฉลาด คำพูด เป็นได้ทั้งพลังและดาบที่ย้อนทำร้ายตัวเอง ในชีวิตจริงเรามักคิดว่าคนที่พูดเก่งคือคนที่ฉลาด แต่ความจริงคือ คนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรเงียบต่างหากที่ฉลาดกว่า ในโลกที่ทุกคนรีบพูด รีบแสดงความเห็น รีบตอบโต้ คนที่พูดพอดีจึงยิ่งโดดเด่น เพราะเขามีวินัยในการใช้คำพูด พูดน้อย แต่คม พูดช้า แต่ชัด พูดที คนฟัง แบบนี้ต่างหากที่เรียกว่าน่าเกรงขาม คำพูดที่ไม่พอดีเผาตัวเองช้าๆ โดยไม่รู้ตัว หลายคนพูดเพื่อจะเอาชนะ พูดเพื่อจะไม่ยอมให้ใครดูถูก พูดเพื่อให้ดูฉลาดกว่า แต่คนที่พูดมากเกินไปมักเผลอเปิดเผยจุดอ่อนของตัวเอง บางครั้งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพูดจนเกินงามพูดจนเสียภาพลักษณ์ พูดจนคนอื่นรู้ทันว่าเราหวั่นไหว คนที่พูดพอดีจะรู้เสมอว่า ความเงียบบางครั้งก็เป็นเกราะป้องกันเกียรติของตัวเองได้ดีที่สุด จิตวิทยาของคำพูดพอดีคืออะไร 1. พอดีไม่ต้องพูดทุกเรื่องที่คิด เพราะไม่ใช่ทุกความคิดควรจะเปล่งออกมาเป็นคำพูด คนฉลาดจะเลือกเก็บไว้คิดให้ลึกมากกว่ารีบพูดให้ไว 2. พอดีพูดเฉพาะเวลาที่คำพูดมีผล หากคำพูดของคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้อย่าพูด หากพูดแล้วจะทำลายบรรยากาศหรือสร้างศัตรูอย่าพูด 3. พอดีรู้จังหวะ จังหวะในการพูดคือศิลปะของความน่าเกรงขาม พูดในจังหวะที่ทุกคนกำลังฟังไม่ใช่ในจังหวะที่ทุกคนกำลังพูด ตัวอย่างชีวิตจริง คนพูดมาก versus คนพูดพอดี สถานการณ์เดียวกัน ในการประชุมใหญ่ระดับองค์กร มีคนหนึ่งพูดต่อเนื่อง10 นาที พูดทุกอย่างที่อยากพูดพูดจนคนเริ่มหลุดโฟกัส แต่อีกคนพูดเพียง2 นาทีด้วยคำที่เลือกมาอย่างดี และลงท้ายด้วยข้อเสนอที่ชัดเจน ผลคือคนหลังได้รับการจดจำมากกว่าและเสียงของเขามีอิทธิพล ทันที พูดมากคนฟังน้อย พูดพอดีคนตั้งใจฟัง วิธีฝึกพูดให้พอดี ฝึกได้ในชีวิตประจำวัน 1. คิดก่อนพูดเสมอแม้ในเรื่องเล็กน้อย ถามตัวเองว่าคำพูดนี้จำเป็นไหมก่อนจะพูดออกไป 2. ฝึกฟังให้มากกว่าพูด ยิ่งคุณฟังมากคุณจะรู้จังหวะที่เหมาะสมในการพูด การฟังทำให้คำพูดของคุณมีน้ำหนักมากขึ้นเพราะคุณพูดบนพื้นฐานความเข้าใจ 3. พูดในสิ่งที่สำคัญไม่ใช่มากมาย ความพอดีคือการลดส่วนเกินของคำพูดแต่เพิ่มความหมายในแต่ละคำ
4.
เว้นจังหวะก่อนตอบคำถามที่กระทบจิตใจ เช่นเวลามีคนถามแบบประชดเสียดสีหรือกดดัน การหยุดเงียบ 2-3 วินาทีแล้วตอบอย่างสุขุม จะทำให้คุณดูสง่างามอย่างประหลาด ผลลัพธ์เมื่อคุณพูดพอดี คนฟังคุณด้วยความตั้งใจไม่ใช่แค่ได้ยินผ่านๆ คุณจะดูฉลาดขึ้นแม้ไม่ได้พูดอะไรมาก ผู้คนจะรู้สึกว่าคำพูดของคุณมีคุณค่า เพราะไม่ได้พูดพร่ำเพรื่อ คุณจะไม่สร้างศัตรูจากคำพูดเผลอเรอหรืออารมณ์ชั่ววูบ และที่สำคัญที่สุด คุณจะกลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากฟังและเคารพโดยธรรมชาติ เปรียบเทียบให้เห็นภาพ เพชรที่มีน้อยย่อมมีค่ามากกว่าทรายที่มีมาก คำพูดก็เช่นกันพูดให้น้อยลงแต่ให้หนักแน่นขึ้น สรุปบทที่ 2 พูดให้พอดีไม่ได้หมายถึงการเงียบตลอดเวลา แต่มันคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและพูดให้มีน้ำหนัก เมื่อคุณเลือกคำพูดด้วยสติคุณจะมีพลัง โดยไม่ต้องใช้เสียงดังเลยแม้แต่นิดเดียว บทที่ 3 วางตัวให้ดีสร้างภาพลักษณ์ให้คนยำเกรง โดยไม่ต้องแสดงอำนาจ คนที่น่าเคารพไม่ใช่คนที่เสียงดัง แต่คือคนที่วางตัวดี บางคนพยายามใช้เสียงดังเพื่อให้คนยอมรับ บางคนพยายามทำตัวใหญ่โตเพื่อให้ดูมีอำนาจ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นคนที่ดูขาดความมั่นใจโดยไม่รู้ตัว คนที่น่าเกรงขามจริงๆ คือคนที่ไม่ต้องแสดงอำนาจ เพราะแค่เขาอยู่ตรงนั้นก็ทำให้คนรู้สึกได้แล้วว่า คนนี้ไม่ธรรมดา ภาพลักษณ์ที่ทำให้คนยำเกรงไม่ได้มาจากการโอ้อวด แต่มาจากจิตวิทยาของการวางตัว ซึ่งประกอบด้วยสีหน้าน้ำเสียงภาษากายและความนิ่งภายใน ความมั่นใจที่แท้จริงเริ่มจากการเคารพตัวเอง ก่อนจะให้คนอื่นเคารพคุณคุณต้องวางตัวให้คนอยากเคารพ และสิ่งนั้นไม่ได้มาจากเสื้อผ้าหรูหรือรถหรู แต่มาจากการยืนอย่างมั่นคงโดยไม่ต้องข่มใคร การฟังมากกว่าพูดแต่ตอบตรงจุด การสบตาด้วยสายตาที่นิ่งสงบไม่หลบไม่แข็ง การนั่งเดินยิ้มพูดด้วยจังหวะที่ไม่รีบไม่ร้อน เพราะความรีบร้อนคือสัญญาณของคนที่ขาดพลังภายใน ส่วนคนที่วางตัวดีคือคนที่เต็มไปด้วยพลังภายในที่มั่นคง ตัวอย่างจากชีวิตจริง คนสองคนที่พูดไม่เหมือนกัน ลองนึกถึงหัวหน้าสองคนในที่ทำงาน คนแรกตะโกนใส่ลูกน้องแสดงอำนาจตลอดเวลา คนที่สองไม่เคยพูดเสียงดัง แต่พูดด้วยความสงบมั่นคงมีจังหวะน้ำหนัก และสายตาที่มั่นใจ ผลคือ ลูกน้องกลัวคนแรก แต่เคารพคนที่สอง ความต่างของกลัวกับเคารพนั้นชัดเจนมาก และสิ่งที่ทำให้คนได้รับความเคารพก็คือการวางตัวให้ดี วิธีวางตัวให้ดูน่าเคารพ ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน 1. นั่งตรงไม่เกรงไม่ห่อไหล่ไม่อวดท่าทาง เพราะภาษากายคือสิ่งที่คนรับรู้ก่อนคำพูด 2. สบตาอย่างสงบในเวลาคุย ไม่ต้องจ้องเขม็งแต่ให้มั่นคง เพราะสายตาสื่อถึงพลังในใจของเราได้ดีที่สุด 3. ตอบคำถามหรือแสดงความคิดเห็นด้วยน้ำเสียงนิ่ง หลีกเลี่ยงคำฟุ่มเฟือยเช่น เออ ก็แบบว่า เพราะคำพวกนี้ทำให้ดูไม่มั่นใจ 4. ไม่พูดแทรกไม่รีบโต้แย้งไม่แสดงอารมณ์ง่าย การอดทนต่อความไม่พอใจ โดยไม่แสดงออกทันทีคือความน่าเคารพ 5. เคารพในความเงียบ หากพูดจบแล้วไม่มีเสียงใดเกิดขึ้น ให้ยิ้มเล็กๆและนิ่ง เพราะความเงียบที่มั่นคงจะดังกว่าคำพูดที่วุ่นวาย ผลลัพธ์จากการวางตัวให้ดี คนจะมองว่าคุณเป็นผู้นำแม้คุณไม่เรียกร้อง คนจะให้เกียรติคุณโดยที่คุณไม่ต้องเรียกร้อง คนจะฟังคุณแม้คุณพูดเพียงไม่กี่คำ คนจะเกรงใจคุณไม่กล้าล้ำเส้น เพราะคุณมีพลังแห่งความมั่นคง และสุดท้าย คนจะนึกถึงคุณเวลาต้องการที่พึ่งทางความคิด เปรียบเทียบให้เห็นภาพ คนที่วางตัวดีเหมือนภูเขาที่สงบนิ่งแต่มีก้อนหินหนักแน่นอยู่ภายใน ไม่ต้องลอยไม่ต้องขยับบ่อย แต่ทุกคนรู้ว่าภูเขานั้นมั่นคงและอยู่ยง ในทางกลับกันคนที่พูดมากขยับตัวมากแสดงท่าทางตลอดเวลา มักจะดูไม่มั่นคงและต้องพยายามเกินไป ซึ่งผู้คนจะรับรู้พลังเหล่านั้นโดยธรรมชาติ ข้อควรระวัง การวางตัวดีไม่ใช่การเย็นชา ไม่ใช่การทำตัวสูงส่งหรือหยิ่งโส แต่คือการรู้จุดพอดีของอารมณ์ และรู้เวลาที่ควรนิ่งเวลาที่ควรแสดงตัว สรุปบทที่ 3 คนที่มีพลังที่สุดในห้องไม่ใช่คนที่เสียงดัง แต่คือคนที่มีความมั่นคงในตัวเองและวางตัวอย่างสงบจนคนรอบข้างให้เกียรติโดยไม่ต้องขอ บทที่ 4 นิ่งเพื่อให้เหนือกว่าไม่ต้องรีบแสดงออกก็ได้ใจคนทั้งห้อง คนที่นิ่งได้คือคนที่กล้ารอในโลกที่เร่งรีบ ในโลกที่ทุกคนพยายามรีบพูด รีบโชว์ รีบพิสูจน์ว่าฉันเก่ง คนที่เลือกจะนิ่งและไม่แสดงอะไรออกไปทันที กลับดูเหนือกว่าแบบที่ไม่มีใครแตะต้องได้ เพราะคนที่นิ่งคือคนที่มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องแสดงตัว ไม่ต้องประกาศความสำเร็จ จิตวิทยาแห่งการนิ่งเพื่อให้เหนือกว่า การนิ่งให้เป็นไม่ใช่แค่เรื่องของบุคลิก แต่คือการเลือกใช้พลังอย่างฉลาด คนที่นิ่งคือคนที่รู้ว่า ฉันไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้ง เพื่อจะเป็นผู้ชนะในสายตาคน เพราะในบางเวทีคนที่พูดน้อยกลับได้ใจคนทั้งห้อง ตัวอย่างชีวิตจริง เวลาคุณนั่งประชุมหรือคุยกับกลุ่มคน คุณอาจเคยสังเกตว่าคนที่ฟังเงียบๆไม่พูดอะไรตั้งแต่ต้น แต่เมื่อพูดเพียงไม่กี่คำตอนท้ายกลับได้เสียงพยักหน้าเห็นด้วยและชื่นชม เพราะอะไร เพราะเขารอจังหวะ เขาเก็บข้อมูล เขาประเมินสถานการณ์ แล้วค่อยพูดในเวลาที่พอดี ซึ่งนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้เขาดูเหนือกว่าคำพูดที่พูดทีหลัง แต่ดังกว่าคำพูดที่พูดก่อน ความนิ่งคือการสะสมพลัง คำพูดที่ออกมาจากคนที่นิ่งคือพลังงานที่ถูกกลั่นจนหนักแน่น เมื่อคุณพูดทีหลัง คุณมีโอกาสมากกว่าในการเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เห็นความผิดพลาดของคนที่รีบพูด และใช้คำพูดที่หนักแน่นเพียงไม่กี่คำเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศได้ทันที กลยุทธ์นิ่งให้เหนือโดยไม่ต้องเร่งแสดงออก
1.
อยู่เงียบๆในช่วงแรกของสถานการณ์ใหม่ ไม่ต้องรีบเสนอความเห็น ใช้ช่วงเวลานั้นฟังและดูการเคลื่อนไหวของผู้คน 2. ฟังด้วยใจไม่ใช่แค่เพื่อรอพูด คนส่วนใหญ่ฟังเพียงเพื่อหาช่องแทรก แต่คนที่เหนือกว่าคือคนที่ฟังเพื่อเข้าใจ เพราะความเข้าใจสร้างอิทธิพลได้มากกว่าคำพูด 3. รอให้คำพูดของคนอื่นลดพลังแล้วค่อยพูดด้วยน้ำเสียงสงบ ช่วงเวลาที่เสียงดังวุ่นวายที่สุดมักไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่สุด แต่ช่วงที่ทุกอย่างเริ่มเงียบลงเล็กน้อย คือเวลาที่คุณควรเปล่งเสียง 4. ไม่แสดงอารมณ์เร็วเกินไป การไม่รีบโต้ตอบแสดงว่าคุณมีความมั่นใจ คนที่มั่นใจจะไม่รู้สึกว่าต้องเร่งปกป้องตัวเอง ตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพ คนสองคนตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกวิจารณ์รุนแรง คนแรกรีบลุกขึ้นโต้แย้งโวยวายแสดงอารมณ์ คนที่สองนั่งนิ่งไม่พูดอะไรจ้องมองนิ่งๆด้วยสายตานิ่งลึก แล้วตอบเพียงประโยคเดียวว่า ขอบคุณสำหรับคำวิจารณ์ผมจะนำไปพิจารณา ผลคือคนแรกอาจจะรู้สึกเหมือนชนะการโต้เถียง แต่คนที่สองกลับได้รับความนับถือจากทุกคนในห้อง และสร้างพลังบางอย่างที่ไม่มีคำพูดไหนลบล้างได้ ผลลัพธ์ของการนิ่งให้เหนือกว่า คุณจะดูเป็นผู้นำโดยไม่ต้องแต่งตำแหน่งให้ตัวเอง คุณจะควบคุมจังหวะในทุกการสนทนาได้โดยไม่ต้องคุมใคร คุณจะทำให้คนเชื่อโดยไม่ต้องพยายาม และสุดท้าย คนจะกลัวทำผิดกับคุณโดยที่คุณไม่เคยข่มขู่เลยสักคำ เปรียบเทียบอีกครั้ง คนที่เร่งรีบแสดงตัวเหมือนน้ำเดือดที่เดือดเร็วแต่ระเหยไว แต่คนที่นิ่งเหมือนถ่านที่ร้อนช้า แต่ให้ความร้อนได้นาน คนที่ร้อนช้า ย่อมเผาได้ลึกกว่า สรุปบทที่ 4 นิ่งเพื่อให้เหนือกว่าคือการรู้จักใช้จังหวะ ไม่จำเป็นต้องแสดงอำนาจให้เห็น แต่ใช้ความมั่นใจจากภายในทำให้คนเห็นเองว่าคุณคือคนที่น่าเคารพ บทที่ 5 พลังแห่งความนิ่งลึก จบให้สงบดึงใจคนให้เคารพโดยไม่ต้องขอร้อง เมื่อคุณนิ่งพอโลกจะเงียบตาม เมื่อคุณควบคุมตัวเองได้ คุณจะควบคุมสถานการณ์ได้ และเมื่อคุณไม่ต้องตะโกนให้คนฟัง คนจะเริ่มตั้งใจฟังคุณเอง นี่คือพลังที่แท้จริงของการวางตัวอย่างมีสมาธิ และภาวะผู้นำในความสงบที่คนมีวุฒิภาวะสูงเท่านั้นจะเข้าถึงได้ 1. คนที่ควบคุมตัวเองได้มากที่สุดคือคนที่ถูกยกย่องที่สุด คุณเคยสังเกตไหมว่าคนที่ทำให้เรารู้สึกน่านับถือมากที่สุดไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด หรือโชว์ความรู้มากที่สุด แต่เป็นคนที่นิ่ง นิ่งในเวลาที่ควรนิ่ง ไม่สาดอารมณ์กลับเวลาโดนกระแทก ไม่เอาอารมณ์มาเป็นเจ้านายของคำพูด ไม่ต้องรีบตอบแต่ตอบช้าแบบน่าเกรงขาม พวกเขาไม่ได้เงียบเพราะกลัว แต่เงียบเพราะกล้าที่จะไม่เอาอารมณ์เป็นใหญ่ กล้าที่จะยอมให้เวลาเป็นตัวจัดการ กล้าที่จะปล่อยให้อีกฝ่ายเปิดไพ่ก่อน ความเงียบของพวกเขาไม่ใช่การถอย แต่เป็นการวางหมากลึกในเกมชีวิต 2. เงียบให้เป็นฉลาดเก็บพลัง ในธรรมชาติเสือไม่คำรามทุกครั้งที่มันเดินผ่านใคร แต่มันทำให้ทุกสิ่งรอบตัวรับรู้ถึงพลังโดยไม่ต้องเปล่งเสียง คุณก็เช่นกัน ยิ่งคุณนิ่งยิ่งคุณไม่รีบร้อนเปิดเผยทุกอย่าง คุณจะดูมีอะไรในตัวมากขึ้นโดยไม่ต้องพูดออกมา ตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าคุณอยู่ในที่ประชุมที่มีคนเสียงดังพูดเยอะพูดแทรกตลอดเวลา ในขณะที่คุณพูดน้อยแต่พูดเมื่อจำเป็นพูดช้าแต่ชัดเจน ผลที่เกิดขึ้นคืออะไร คนในห้องจะเริ่มหันมาฟังตอนคุณพูด ไม่ใช่เพราะคุณเสียงดัง แต่เพราะคุณไม่พูดพร่ำเพรื่อและทุกคำมีน้ำหนัก คำพูดที่ผ่านการกลั่นจากความนิ่งคือคำพูดที่เปลี่ยนใจคนได้ การพูดโดยไม่คิดคือการเอาอารมณ์ชั่ววูบไปทำลายภาพลักษณ์ถาวร แต่การนิ่งก่อนพูดคือการใช้สมองจัดระเบียบหัวใจก่อนส่งออก ทุกคำพูดที่ออกมาหลังความเงียบมักจะทรงพลังมากกว่าเสียงโวยวายที่พูดก่อนใครเสมอ เช่นถ้าคุณถูกกล่าวหาถูกดูถูก หรือเจอคำพูดไม่ให้เกียรติ คนทั่วไปจะรีบโต้กลับทันทีเพื่อไม่ให้เสียหน้า แต่คนที่วางตัวเป็นจะนิ่ง มองเข้าไปในตาอีกฝ่าย แล้วยิ้มบางๆพร้อมพูดเพียงประโยคเดียว เช่น คุณพูดแบบนั้นได้เพราะคุณยังไม่รู้จักผมดีพอ หรือ ขอบคุณที่พูดแบบนั้น ผมจะเก็บไว้คิดครับ ประโยคเหล่านี้ดูธรรมดา แต่มีพลังเพราะมันมาจากการนิ่งก่อนตอบ มันคือการควบคุมเกมด้วยคำพูดที่ถูกปล่อยในจังหวะทองคำ 4. คนที่นิ่งพอคือคนที่น่าเกรงขาม อย่าคิดว่าการพูดเยอะจะทำให้คนยอมรับ คนที่วางตัวดีจริงๆ มักพูดน้อยฟังมากสังเกตเยอะ และเมื่อพวกเขาพูดคนฟังจะเงียบ คุณลองนึกภาพพระอาจารย์ผู้ใหญ่หรือผู้นำระดับสูงบางคน พวกเขาไม่พูดอะไรเยอะแยะ แต่ทุกคำมีน้ำหนักจนทำให้ห้องทั้งห้องหยุดฟัง นั่นเพราะความนิ่งของพวกเขาสร้างแรงถ่วงในสนามพลังงานรอบตัว 5. วางตัวให้นิ่งดึงความเคารพจากภายในไม่ใช่จากภายนอก หากคุณต้องการให้คนให้เกียรติไม่ใช่ด้วยตำแหน่งหรือเสื้อผ้า แต่เพราะตัวตนที่คุณเป็น คุณต้องนิ่งให้เป็นก่อน เกียรติที่ยั่งยืนที่สุดไม่ใช่เกียรติที่ได้จากคำสรรเสริญ แต่คือเกียรติที่เกิดจากการวางตัว เพราะฉะนั้น อย่าเร่งพูดเพื่อเอาชนะ อย่าเร่งตอบเพื่อแสดงความเก่ง อย่าใช้อารมณ์เพื่อเรียกความเคารพ แต่ให้นิ่ง ให้มั่น ให้พูดเฉพาะเวลาจำเป็น ให้ถอยเมื่อยังไม่มีข้อมูล ให้ฟังด้วยใจไม่ใช่ฟังเพื่อเถียง แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่น่าจดจำในแบบที่คนอยากเคารพไม่ใช่เพราะถูกบังคับให้เคารพ สรุปส่งท้ายทั้ง5บท นิ่งให้เป็นพูดให้พอดียิ่งวางตัวดีคนยิ่งให้เกียรติ ไม่ใช่เพียงแค่คำคม แต่มันคือแนวทางชีวิตที่เปลี่ยนความธรรมดาให้กลายเป็นความทรงพลัง หากคุณใช้หลักในบทความนี้ได้จริง คุณจะไม่เสียศักดิ์ศรีเพราะคำดูถูก คุณจะดูน่านับถือแม้ในห้องที่มีคนเสียงดัง คุณจะดูเฉียบคมแม้ไม่ได้พูดอะไรมาก คุณจะดึงความเคารพมาโดยไม่ต้องเรียกร้อง จำไว้นะครับ เสียงที่ดังที่สุดมักมาจากใจที่เงียบที่สุด พลังที่แท้จริงมักมาจากคนที่ควบคุมตัวเองได้ และความเคารพที่มั่นคงที่สุด มักมาจากการวางตัวอย่างสุขุมและนิ่งลึก จงนิ่งให้เป็น พูดให้พอดี แล้วคุณจะพบว่า ความเคารพไม่ใช่สิ่งที่ต้องเรียกร้อง แต่มันจะเดินเข้ามาหาเราเอง เพราะคุณค่าพูดเสียงดังโดยไม่ต้องเปล่งเสียงเลย หากบทความนี้มีคุณค่าและช่วยคุณได้บ้างในวันนี้ ฝากกดติดตามช่อง THIS TOO SHALL PASS ด้วยนะครับ ขอให้คุณพบความสงบในทุกวันที่วุ่นวาย และให้ทุกอย่างผ่านไปอย่างอ่อนโยนครับ แล้วพบกันใหม่ในบทความถัดไป สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ